ปัญหาที่เราต้องเจออยู่ทุกวันนี้จะทำอย่างไรดีถึงจะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ คุณตามมาให้คำตอบค่ะ ปัญหาที่คุณพบเจออยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เราคนแรกที่เจอค่ะ ถ้าเราคิดแบบนี้ปั๊บเราจะรู้สึกมีแรงมีพลังจริงป่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนซวยที่สุดในโลกอะแต่ทุกสิ่งที่ฉันกำลังเจออยู่นั้นคนทั่วๆไปเขาก็เจอ แต่มี 10% เท่านั้นที่เขาจะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่เขาเจอแล้วไปต่อ คนกลุ่มนี้ประสบความสำเร็จดังนั้น วันนี้ที่เราเจอปัญหาอาจกำลังพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าก็ได้ค่ะ สิ่งที่2ค่ะ ถ้าปัญหาที่เราเจออยู่นี้มันรู้สึกอึดอัดและเหนื่อยหน่ายท้อแท้ใจเหลือเกิน ให้คุณมองคนที่เขาหมดโอกาสแก้ไขปัญหาแล้ว บางคนค่ะ แค่วินาทีเดียวที่จะบอกลากับครอบครัวก็ยังไม่มีเลย บางคนสูญเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วเขาแก้ไขอะไรไม่ได้ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้อีกตลอดกาลหรือคนพิการบางคนเขาก็ไม่สามารถที่จะทำบางอย่างที่เราทำได้ บางคนที่เขาแย่กว่าเรา และเขายังไปต่อได้ หรือมองคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ไปต่อแล้ว มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพลังของเรามันกลับคืนมา และเราจะรู้สึกถึงคุณค่าในชีวิตของเราเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรายังทำอะไรได้มากกว่านี้อีก สิ่งที่3ค่ะ วันนี้ถ้าเกิดปัญหาที่คุณเจออยู่นี้มันบั่นทอนหัวใจของคุณมันบีบคั้นเพราะมันเกิดจากพลังของความรักของคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจคุณและทำให้เกิดปัญหา สิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะ วันนี้ไม่ต้องหนีปัญหาค่ะ อยู่ในบ้านนั่นแหละ แต่ไปหามุมที่สงบสติอารมณ์ค่ะ หาสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบทำบางครั้งอาจจะฟังเพลง อาจจะอ่านหนังสือ อาจจะไปอาบน้ำเล่นกับหมาเล่นกับแมว เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกให้เย็นลงก่อนค่ะ แล้วค่อยมาคลี่คลายปัญหาทีหลังนะคะอย่าเพิ่งไปปัชดะตอนที่เรามีอารมณ์รุนแรงทั้งคู่ เพราะมันมีแต่จะทำให้คนที่เรารักและตัวเราเองก็เจ็บปวดเขาก็รักเราเราก็รักเขามีปัญหากันชั่วคราว อย่าทำให้มันต้องรู้สึกขุ่นเคืองกันตลอดกาลเลยเนาะเพราะต่อให้เราไม่จากเป็นเราก็จากตายกันอยู่ดี วันนี้นะคะ ปัญหาที่คุณเจออยู่อาจจะกำลังฝึกฝนให้คุณเป็นคนที่แกร่งและเก่งมากกว่าเดิมก็ได้ค่ะ คิดแบบนี้สบายใจกว่าเยอะเลย ข้อที่4นะคะก็คือการคิดสร้างพลังในการไปต่อด้านบวกๆเพื่อให้ตัวเรานั่นเอง ถ้าวันนี้คุณเจอปัญหาแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้และรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำอะไรแล้ว มันกำลังทำให้ตัวคุณหมดพลังและไม่อยากไปต่อ แต่ให้คุณบอกตัวเองใหม่มองใหม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันกำลังฝึกฝนให้คุณเก่งขึ้นและพัฒนาขึ้น คุณจะมีผลลัพธ์ใหม่ๆขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ค่ะ ไปต่อนะ คุณตาเป็นกำลังใจให้ครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหามาเยอะติดลบ10 ล้าน ชีวิตครอบครัวล้มเหลว ไม่มีใครสนับสนุนเลย ทุกคนดูถูกว่านินทา ไม่ว่าเราทำอะไรเราก็เคยล้มเหลวมาหมดแต่วันนี้ค่ะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง บวกการสร้างพลังบวกให้กับตัวเราบวกพลังกายพลังใจของเราลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแม้ตอนแรกที่เราทำอาจยังไม่ประสบความสำเร็จจนคนยอมรับค่ะ แต่คุณเลิกตามหาการยอมรับจากคนอื่นค่ะ และมายอมรับในตัวเองว่าเรามีศักยภาพได้แบบที่เราฝันครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรถ่ายทอดคลิปฟรีค่ะมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งคลิปฟรีนะคะ คุณสามารถขอเรียนรู้ได้ที่ www.teachersita.com หรือ search ใน YouTube ก็ได้ค่ะ หรือติดตามครูสดๆที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ มีโปรแกรมดีๆฟรีเพียบเลยคลิปของครูทุกคลิปเพื่อแบ่งปันพวกเรานะคะ ให้พวกเราได้มีพลังและแรงใจแรงกายในการไปต่อ เพราะโลกทั่วไปมักจะทำให้เราหมดพลัง คิดลบน้อยใจ และสร้างปัญหาทางหัวใจและความคิดให้กับเรา มาอยู่สังคมคิดบวกเพื่อทำให้เราพัฒนาตัวเองและไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมกันเถอะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตา ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ให้กับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ